สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาแนะนำเลนส์ระยะ normal อีกหนึ่งตัวก็คือ ห้าสิบ เอฟ สองจุดห้า จี นะครับ เป็นตระกูล Trio นะครับ ตัวใหม่ของ Sony นะครับ เอ่อ ขอเล่าประสบการณ์ก่อนนะครับ ตัวผมเองเนี่ยเคยใช้ระยะ ห้าสิบ มาแล้วเนี่ยทั้ง สอง ตัวนะครับ ก็คือตัว ห้าสิบ เอฟ หนึ่งจุดแปด ที่เป็นเมาส์ เอฟ อี นะครับ แล้วก็อีกหนึ่งตัวเป็น ห้าห้า หนึ่งจุดแปด ไซส์นะครับ ที่เป็นเมาส์ เอฟ อี เช่นกันนะครับ ตัวนี้ก็เช่นกันนะครับ เป็นเมาส์ เอฟ อี นะครับ หรือถ้าเป็นของ Sony นะครับ เราจะเรียกว่า E mount หมายความว่าไง หมายความว่ามันสามารถใช้ได้ทั้งกล้องที่เป็น full frame และเป็นแบบตัวคูณที่เรียกว่า เอ พี เอส ซี อ่า นะครับ ซึ่งก็จะเห็นว่าผมเนี่ยใช้ทั้ง สอง ตัวเลยก็คือตัว เอ หกพันหก นะครับ เป็นตัวคูณนะครับ แล้วก็ใช้เป็น เอ เจ็ด Mark ทรี นะครับ ซึ่งเป็นตัว full frame นะครับ เอ่อ สองตัวนี้ผมใช้ในการ เอ่อ หนึ่งตัวเป็นกล้อง กล้องหลักนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งตัวเนี่ยเป็นกล้องสำรองนะครับ คราวนี้ไอ้คนถาม อ้าว แล้วมี เอฟ หนึ่งจุดแปด แล้วทำไมถึงมาเลือกที่ เอฟ สองจุดห้า ล่ะนะครับ เหตุผลง่ายๆนะครับ หนึ่งอย่างก็คือว่า อ่า ตัว เอฟ หนึ่งจุดแปด เนี่ยที่ผมใช้ในตอนนั้นนะครับ ที่จริงมันเป็นเลนส์ที่ที่ดีมากแล้วก็ราคาประหยัดนะครับ แถมได้ค่า เอฟ หนึ่งจุดแปด แต่ข้อเสียมันคือว่าอาการของความคลาดเคลื่อนของสีนะครับ ที่เราเรียกว่าขอบม่วงเนี่ยนะครับ มันจะค่อนข้างเยอะไปสักนิดหนึ่งนะครับ ยิ่งถ้าหากเราเอ่อถ่ายนางแบบนะครับ หรือถ่ายที่เป็นแบบชุดนักศึกษาชุดนักเรียนนะครับ ที่เป็นสีขาวเนี่ย เราจะเห็นอาการขอบม่วงอย่างชัดเจนนะครับ ส่วน ห้าห้า แน่นอนครับ เป็นเลนส์ที่ไม่มีที่ตินะครับ ถึงแม้ปัจจุบันเนี่ยจะมีตัว จี เอ็ม นะครับ ที่เอ่อทรงพลัง อ่า นะครับ ห้าสิบ หนึ่งจุดสอง จี เอ็ม ที่เป็นทรงพลังของ Sony นะครับ แต่ ห้าห้า หนึ่งจุดแปด ก็ยังเป็นเลนส์ที่ใครๆหลายคนนะครับใฝ่ฝันนะครับ แล้วก็ราคาน่ารักด้วยนะครับ ในราคามือสองอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน ปลายๆนะครับ ถึง หนึ่งหมื่นสี่พัน เอ่อ ต้นๆก็ยังพอหาได้นะครับ ตามสภาพนะครับ คราวนี้เรามาจะมาเรียกว่าไง Unbox นะครับ ขนาดกัน เหตุผลหนึ่งที่ผมตัดสินใจซื้อตัวนี้ด้วยขนาดของมันนะครับ ที่มันขนาดเล็กนะครับ สองเลยข้อดีของความเป็นอารยธรรม Sony ก็คือว่ามันใช้ด้วยกันได้ อ่า นะครับ ในวันธรรมดาที่ผมแบบอยากจะเล็กๆนะครับ ไปสบายๆใส่กระเป๋าแบบ เอ่อ สะพายข้างอะครับ ผมก็อยากจะแบบติดกล้องบวกเลนส์หนึ่งตัว อ่า นะครับ ซึ่งเมื่อเวลาใส่ไปกับตัวนี้นะครับ เอ หกพันหก ระยะมันจะคูณนะครับ บอกไว้ก่อนมันจะคูณนะครับ จากระยะ ห้าสิบ นะครับ คูณ หนึ่งจุดห้า ก็จะได้อยู่ที่แถวๆประมาณ เจ็ดสิบห้า นะครับ โดยประมาณ แต่ค่า F นะครับ ค่า F ยังจะเป็น เอฟ สองจุดห้า อยู่นะครับ เอ การคูณเนี่ยจะเกี่ยวกับเรื่องของ depth of field นะครับก็คือระยะชัดนั่นเองนะครับแต่ถ้าใส่ตัว full frame นะครับ เอ เจ็ด Mark ทรี เนี่ยก็ไม่มีปัญหานะครับก็จะได้ระยะ ห้าสิบ ที่ เอฟ สองจุดห้า นะครับ ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยผมมีเลนส์ที่พกติดไว้บ่อยนะครับอีกหนึ่งตัวก็คือตัว เอ่อ ยี่สิบสี่ เจ็ดสิบ นะครับ เอฟ สองจุดแปด นะครับซึ่ง อย่างที่เราทราบกันดีตัวนี้เป็นเป็น Mark วันนะครับเป็น Mark วันนะครับตอนนี้ราคามือสองก็อยู่ที่ สี่หมื่น สี่หมื่นเจ็ด สี่หมื่นห้า นะครับโดยประมาณนะครับถ้าประกันยังเหลือก็ ห้าหมื่น ต้นๆนะครับ ด้วยขนาดและน้ำหนักนะครับนะก็ไม่ได้เหมาะกับการพกพาเท่าไหร่นะครับแต่ถ้าเราออกทริปออกอะไรอย่างเงี้ยนะครับที่ผมก็จะจับคู่นะครับไม่ว่าจะเอาไปบางทีก็อาจจะไปกับ Full Frame นะครับหรือเราก็อาจจะเอาไปกับ เอ หกพันหก นะครับแต่ว่าก็บอกเลยว่ามันไม่เหมาะนะครับกับการที่จะเป็นเลนส์พกประจำวันนะครับแล้วซึ่งตัวผมเองเนี่ยเอ่อผมพกใส่กระเป๋าข้างเล็กๆด้วยนะครับก็เลยแบบ รู้สึกว่าน้ำหนักมันไม่ มันไม่ไหวนะครับในบางครั้งเราก็ไม่ได้ออกมาใช้ต่างหากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยคิดว่าเออหาเลนส์เล็กๆนะครับเอาไว้ใช้งานนะครับก็เลยได้ตัวนี้มานะครับนะ อ่ะเดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันนะครับนะนี่ serial ยังอยู่นะครับนะแกะกล่องคัตเตอร์ อ่ะเดี๋ยวเราแกะกล่องไปพร้อมกันเลยผมก็ยังไม่ได้เช็คนะครับก็ จะขายอยู่นะครับแต่ก็ยังตัดสินใจอยู่นะครับคราวนี้แม่บ้านก็บอกว่าไม่ต้องขายหรอกนะครับเอาไว้ใช้ก็ได้นะก็ เอาแกะมาใช้กันนะครับ โอเค นะครับแน่นอนครับสไตล์ Sony เออหนึ่งอย่างนะครับของเลนส์ Sony เนี่ยจะมี hood มาให้ทุกตัวนะครับไม่ว่าจะเป็นซีรีส์ไหนก็แล้วแต่นะครับก็จะได้ hood มาด้วยอ่ะเดี๋ยวเราดู เอกสารในกล่องทุกครั้งนะครับ เวลาที่เราซื้อเลนส์ประกันศูนย์นะครับหรือ เอ่อเป็นจากร้านค้าที่ได้รับประกันศูนย์นะครับนี่จะมี ใบนะครับเป็นคู่มือการลงทะเบียนของ My Sony นะครับซึ่งเราสามารถลงทะเบียนได้นะนะครับนะนี่นะครับก็เป็นวิธีการนะครับนะแล้วก็ อาจจะมีโค้ดส่วนลดอะไรบางอย่างอ่านะครับนะแต่อันนี้รู้สึกว่าจะไม่ใช่ครับจะไม่ใช่โค้ดส่วนลดจะเป็นบอก serial number นะครับ แล้วก็เอกสารประจำกล่องแน่นอนครับนะของ Sony นะครับเราก็ไม่ได้เปิดใช้อยู่แล้วนะครับนะก็ไม่ได้เคยเปิดอ่านเปิดอะไรอยู่แล้วนะครับนะก็เก็บเอาไว้นะครับ เอกสารพวกนี้นะครับเป็น เอ่อสำคัญนะครับเป็นเอกสารสำคัญนะครับแล้วเดี๋ยว คู่มือการลงทะเบียนนะครับเดี๋ยวจะสอนลงทะเบียนกันเอาแหละกล่องก็มีเท่านี้นะครับเก็บ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวชิ้นเลนส์กันบ้างนะครับ นี่ตัวชิ้นเลนส์นะครับนะ ระยะ ห้าสิบ มิล เห็นไหมครับ ตัวมันเล็กนิดเดียวเอง เนี่ย เห็นไหม เนี่ยครับ มันเหมาะกับการพกพามากนะครับ เอ่อ ตรงนี้เป็น hood นะครับ นี่เป็น hood นะครับ เห็นไหม เวลาถอด hood เราเหลือแค่นี้เองนะครับนะ ซึ่ง เอ่อ ถ้าในหน้าเลนส์นะครับ จะบอกขนาดฟิลเตอร์ไว้คือหน้าฟิลเตอร์ สี่สิบเก้า นะครับ ก็หาได้ทั่วไปนะครับ ซึ่งผมก็มีหลายตัวอยู่หน้า สี่สิบเก้า นะครับ แล้วก็บอก ระยะ เอฟ สองจุดแปด นะครับ เป็นระยะ ห้าสิบ มิลนะครับ เกรด G นะครับ ในซีรีส์ G ของ Sony เนี่ยถือว่าเป็นเลนส์เกรด Pro นะครับ เป็นเลนส์เกรด Pro นะครับ แล้วก็ เอ่อ ถ้าเป็น Pro แบบพรีเมียมก็จะเป็นซีรีส์ของ จี เอ็ม นะครับนะ เรื่องของสเปคนะครับ ผมว่าเราไปหาดูช่องอื่นกันได้ แต่เรามาดู เรื่องของขนาดนะครับ ว่าเวลาเอามาใช้กับ Full Frame หรือมาใช้กับ เอ พี เอส ซี เนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ ด้านข้างก็จะ นี่โลโก้ G อ่า G สีเทา นะครับนะ สีเงินพูดผิดนะครับ เป็นสีเงินหรือสีเทาเนี่ย อ่า นะครับ แล้วก็จะ เป็นเกรด Pro นะครับ แล้วก็มีปุ่มคลิก on คลิก off นะครับนะ มี serial number นะครับ เป็นปุ่ม manual กับ auto focus นะครับ แล้วก็ปุ่ม เอ่อ เป็นแบบปุ่มฟังก์ชันนะครับ ที่เราสามารถไป control ได้นะครับนะ แล้วก็ วงแหวน อ่า ปรับค่า F นะครับนะ ปรับค่า F นะ ถ้าหากเรามาปรับตรงนี้เป็น auto นะครับ เราก็จะไปปรับค่า F ที่ตัวกล้องนะครับ แต่ถ้าเพื่อความสะดวก อ่า สำหรับคนที่ใช้แฟลชหรืออะไรเงี้ยนะครับ เราก็จะปรับผ่านตรงนี้นะครับ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วผมก็จะล็อกไว้ที่ F แคบสุด อ่า นะครับ F แคบสุด นะครับ แล้วก็ฝาท้ายเลนส์นะครับ เห็นไหมครับว่ามันเล็กนิดเดียว อ่า ถอดฝาท้ายแล้วมันเล็กนิดเดียวนะครับ เดี๋ยวเราลองมาประกบนะครับกับ ตัวคูณก่อน อ่า เอ หกพันหก นะครับนะ อืม ถ้าประกบดูแล้วเนี่ยครับ จากที่ดู นับขนาดแทบไม่ต่างจากเลนส์คิดเลย อ่า หมุนให้ดังแกล็กนะครับนะ ก็จะได้ นี่ เห็นไหมครับ ขนาดของมัน อ่า นะครับ ดูความหล่อ อ่า ถือว่าเป็นเลนส์หน้าตาดีนะครับ เป็นเลนส์หน้าตาดีนะ ก็ความหล่อนะครับ แน่นอนนะครับ เอ่อ เดี๋ยวเราลองเปิดดู อันนี้ผมถ่ายด้วยกล้องนะครับ iPhone สิบสามpro นะครับนะ อ่า เดี๋ยวหาอะไรลองโฟกัสนะครับ ก็ลองโฟกัสดู พอดีมันเข้าใกล้ได้ประมาณไหน ออกไม่ได้ นะครับอ๋อพอดีว่า ระยะโฟกัสนะครับ มันจะคูณนะครับ มันอยู่ราวๆแถวแบบ เจ็ดสิบห้ามิล โฟกัสได้ไหม ระยะนี้น่าจะได้แล้วเปล่า พอดี เดี๋ยวเรื่องการ test นะครับ เดี๋ยวค่อยไป test ให้ดูแล้วกันนะครับ เอาเป็นว่า เอ่อ หน้าตาเวลาประกบกับตัวคูณนะครับ นอกจากตัว เอ หกพันหก แล้วนะครับ ประกบกับ แซด วี อี สิบ อ่ากล้องกล้องยอดฮิตนะครับนะก็ สามารถประกบคู่กันได้นะครับ หรือแม้กระทั่งพวกซีรีส์ เอ ห้าพันหนึ่ง เอ หกพัน ต่างๆนะครับ ก็ได้อ่ะเดี๋ยวเรามาลองดู เวลาประกบกับตัว full frame บ้างนะครับ ว่าหน้าตามันจะหล่อขนาดไหนนะครับ บางคนอาจจะมองว่า เอ๊ะทำไมยารองตามันใหญ่จังนะครับ อันนี้เป็นยารองตาที่ผมสั่งซื้อมาไม่ใช่ยางติดกล้องนะครับ เพราะว่า เออผมไปถ่ายกลางแดดนะครับ แล้วก็ เวลาที่เอาไปจ่อๆเนี่ยผมอยากได้ได้ไม่ให้แสงนะครับ จากภายนอกเนี่ยมันเข้าอ่านะครับ เห็นไหมครับ อืม ขนาดประกบกับซีรีส์ เอ เจ็ด ที่เป็นตัว full frame อ่าก็ยังหล่อนะครับ ยังหล่อนะครับ ลองใส่ hood ไหม อ่าใส่ hood ก่อน ลองใส่ hood นะครับ เอออีกหนึ่งอย่างนะครับที่ เป็น trick เอาไว้นะครับ ซึ่งถ้าเราสังเกตตรง hood นะครับ มันจะมีเกลียวอยู่เออนะครับ ซึ่งเกลียวเนี้ยเราสามารถใส่ฟิลเตอร์เข้าไปได้เลยนะครับ เราไม่ต้องใส่ในหน้าเลนส์เราใส่ฟิลเตอร์ผ่านตัว hood นี้ได้เลยนะครับนะ ก็เป็นอีกหนึ่งหนึ่งอย่างนะครับที่เป็นความพิเศษของ hood นะครับในเลนส์ซีรีส์นี้นะครับ เลนส์ซีรีส์นี้จะมีด้วยกัน สาม ตัวก็คือ ยี่สิบสี่ มิลนะครับ เอ่อตัว สี่สิบ มิล แล้วก็ตัว ห้าสิบ มิลนะครับ เหตุผลหนึ่งที่ผมเลือกตัว ห้าสิบ มิล เพราะเนื่องจากว่าเป็นเลนส์ระยะที่ เป็นเอ่อช่วงระยะสายตาเราโอเคแหละ สี่สิบ มันเขาบอกว่า สี่สิบ เป็นตัวที่น่าซื้อกว่าอะไรกว่า แต่ผมมองว่า ผมชอบระยะ ห้าสิบ มากกว่านะครับ แล้วเวลาติดกับตัวคูณเนี่ยมันก็จะได้ทางยาวไปกึ่งๆ แนว tele ที่เป็นระยะ เอ่อแปดสิบห้านะครับ เอ้ยขอโทษ เจ็ดสิบห้า แปดสิบห้า อะไรเงี้ยนะครับ ซึ่งถ้าผมพก สอง ตัว นะครับ ตัวนี้ติดกับ ยี่สิบสี่ เจ็ดสิบ G Master นะครับ ก็จะ tele ได้ถึงระยะ เจ็ดสิบ นะครับ แล้วเราก็เอา ห้าสิบ ใส่ตัวนี้ เราก็ได้ระยะ เจ็ดสิบห้า ซึ่งมันก็จะได้ ความเบิร์นหลังที่มากกว่าอีกนิดหนึ่งนะครับ แต่แน่นอนเรื่องค่า depth ค่าอะไรมันก็สู้ full frame ไม่ได้นะครับ แต่ว่าอย่าลืมนะครับ เราได้ f ที่ สองจุดห้า นะครับ ซึ่งตัว G Master เนี่ยมันได้เพียงแค่ f สองจุดแปด นะครับ ก็เป็นรีวิว Unbox นะครับ สั้นๆนะครับ ก็หวังว่า จะเป็น ส่วนหนึ่งนะครับในการตัดสินใจซื้อของใครหลายๆคนนะครับ ก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ